ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากขบวนรถเพื่อตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนได้ครับ ขบวนรถนี้เป็นขบวนรถ พิเศษโดยสารนำเที่ยว จะสุดปลายทางที่สถานีปากคลองครับ สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะขอบคุณครับ
Ini.